เออ เปิดบูธขายไฟฟ้า โอเค โอเค เดี๋ยวพาพี่ดินดูเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก่อน นางจะซื้อน้ำผลไม้เครื่องปั่นผลไม้ใหม่
สอง
ราคาเท่าไหร่ห้าพันสอง
เออเนี่ยกดตรงนี้เลยเว้ย
อืม
น้ำอะไร
ที่ใช้อยู่เอ้ยแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้แต่มัน มันทนไง ขายแรง
นี่เครื่องหม้อทอด เอาดิ ไปเบิก อุ้ยราคาแบบเบาๆมากเลยนะตัวเอง ราคาเบาๆมากเลย เยอะเชิญเปิดเต็มยาวไปถึงนู่นเลย ถ้าใครมา อ่า จนถึง เมนูยาโยอิ มหกรรม มหกรรมโอท็อป หน้าบิ๊กซีนะคะ ทางลงหน้าบิ๊กซีค่ะ เชิญชมได้เลย มีหลายอย่าง ตัวเองไปนั่นหรือยัง ไม่รู้สิ ลองถามเขาดู โอ้ มีสินค้าหลายๆอย่างเลย มาดูได้เลยนะคะ จะเดินทางกลับ
งานปกติมีทั้ง hard ทั้งเซลล์ถูกไหม อ่าโอเคถ้ามาถาม อยากให้โปรโมชั่นตอนนี้
หลังจากที่สิงสถิตอยู่ที่หอแว่นมานาน <laughs> วันนี้พาคนแก่มาส่องแว่น แล้วก็ซื้อกับข้าวไปกินกันคนละถุง แยกกันซื้อกินคนละบ้าน
ทางนี้
เออ ทางนี้แหละ ถูกแล้ว ถูกแล้ว พอรู้ราคาแว่น นางเกือบสลบ หนึ่งหมื่นหกพันกว่าบาท นางบอกว่าเราได้เงินแสนกว่าเราค่อยมาซื้อ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้ลงลิฟต์อยู่ค่ะ
แว่นมัน แต่มันก็โอเคนะแว่นมันอะ
อืม ใช่ หลายปีด้วยเราใช้อ่ะ
จากจากที่พี่เคยตัดที่ร้านนั้นมา
อืม
ลินถ้ามีตังค์ซื้อ
โอ้โห โคตรเสียดายเลยใช่ไหม
อืม ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าพี่ไม่รักด้วยแล้วพี่ก็ไม่ชอบด้วยแล้วมันไม่ดีด้วย
อืม อ๋อ กลับแล้วเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ตอนนี้เท่าไหร่บ่ายสองมาตั้งแต่กี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงอ่ะ เราใช้เวลาอยู่ที่ฟิวเจอร์นี่ประมาณ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนิดๆ เดินทาง โอ้โห ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ จะบอกให้ พาคน พาคนสวยมาตัดแว่น
แต่ไม่ได้วัดแว่น
บ้านนะคะ
ตกดีจริงๆฝน
ใช่ นี่
หมื่นสอง
รถติดได้ติดดี โอเค
กว่า
งั้นขอลาทุกคนแค่นี้นะคะ แค่มาชมเฉยๆ วันนี้ห้างสรรพสินค้าเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มทุกร้านร้านอาหาร ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเยอะมาก วันนี้ ดีเรามาเร็วได้ที่จอดตรงอ่า ตรงบันไดตรงไม่ใช่บันไดตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จอดอะที่จอดตรงตรงตึกพอดีเราไม่ได้ออกมาจอดด้านนอกเนาะ ฝนก็ตกไม่ยอมหยุดตั้งแต่เช้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ